ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธธุรกิจบัวผานครับ เป็นนักแข่งของ Yamaha Thailand Racing Team ครับ ปีนี้แข่งในรุ่น R3 bLU cRU European Cup ครับ และในสนามนี้ครับ ผมได้มาทำการลงรายการรุ่น 400 SS1 Pro ครับ ในรายการ ORBRIC ครับ
เส้นทางสู่ฝันของเหล่านักบิดดาวรุ่ง คือการก้าวไปสู่การแข่งขันระดับอาชีพ ทั้งฝั่ง MotoGP และฝั่งของ World Superbike ชิงแชมป์โลก เอิร์ธธุรกิจบัวผา คือหนึ่งในนักบิดดาวรุ่งจาก Yamaha Thailand Racing Team ที่กำลังไล่ล่าความฝันไปสู่เวทีบิดอาชีพระดับนานาชาติ ซึ่งหนึ่งในเส้นทางสู่ความสำเร็จ คือการได้เข้าร่วมการแข่งขัน Yamaha R3 bLU cRU European Championship ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ Yamaha Road to the World Class ของทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team หลังจากสร้างชื่อจากการแข่งขันในประเทศ ทั้งศึก ORBRIC Superbike รวมถึงศึก FMSCT Thailand Road Racing ในรุ่น Super Production 150 Professional และรุ่น Super Production 400 Junior ภายใต้รถแข่ง Yamaha YZF R3 ส่งผลให้ช่วงปลายปี 2022 Yamaha Thailand Racing Team ประกาศผลักดันนักบิดดาวรุ่งอย่างต่อเนื่อง โดยการสนับสนุนธุรกิจบัวผา เข้าร่วมการคัดตัว Yamaha R3 bLU cRU European Super Finale ณ สนามอัลกราเวประเทศโปรตุเกส ซึ่งนักบิดไทยสามารถผ่านการคัดเลือก เข้าสู่การแข่งขัน R3 bLU cRU European Championship ในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากผ่านการแข่งขัน R3 บนเวทียุโรปรวม 5 สนาม โดยที่พลาดไปแค่สนามเดียวจากอาการบาดเจ็บ ธุรกิจบัวผาสามารถเก็บคะแนนสะสมได้ถึง 57 แต้ม ซึ่งรวมไปถึงผลงานที่ดีที่สุดของตัวเอง ด้วยการจบอันดับที่ 5 ใน race ที่ 1 และอันดับที่ 9 ใน race ที่ 2 ของการแข่งขันที่สนามดอนนิตันพาร์คประเทศอังกฤษ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทั้งหมดคือประสบการณ์ที่จะสามารถนำมาต่อยอดไปสู่เส้นทางการบิดอาชีพของตัวเอง
ก็ R3 bLU cRU นะครับในสนามล่าสุดก็เริ่มปรับตัวได้ครับ เริ่มปรับตัวเข้ากับนักแข่งฝั่งยุโรปได้ครับ เริ่มมาเข้าใจสไตล์นักแข่งฝั่งยุโรปมากขึ้นครับ แล้วก็เอามาปรับใช้มากขึ้นครับ ผลงานรอบหลังๆก็เลยทำให้ดีขึ้นมาครับ ที่ได้ประสบการณ์มาจาก R3 bLU cRU นะครับ ก็ ช่วยเรื่องเทคนิคต่างๆครับ เราสามารถเข้าโค้งได้ลึกขึ้น สามารถเร่งคันเร่งได้เร็วขึ้น และเราก็สามารถเซ็ตรถได้มากขึ้นครับ รุ่นที่ผมขี่นะครับก็เป็นรุ่น 400 Open นะครับ ก็ใช้เป็นรถ Yamaha R3 ครับ แต่ว่าอัพ CC ขึ้นไปให้เป็น 400 ครับ เพื่อเราจะไปสู้กับรถ 400 Open ครับ เพราะว่ารถเรา Yamaha R3 มัน CC แค่ 300 CC ครับ ก็ในรถที่ modify นะครับ ก็ค่อนข้างขี่ยากครับ เราต้องมาปรับ setting รถให้เข้ากับเราครับ แล้วก็ปรับการท่าทางการขี่ครับ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆมากขึ้นครับ ก็ค่อนข้างพอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่พอใจถึงที่สุดครับ ผมก็อยากทำผลงานให้มีโพเดียมสักครั้งในปีนี้ครับ
นอกจากนี้ประสบการณ์จากเวทีบิดยุโรปยังนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงของท่วงท่าในการขับขี่ซึ่งเป็นผลดีกับการต่อกรกับคู่แข่งในสนามขณะเดียวกันการได้ teammate ที่มีประสบการณ์ใน R3 bLU cRU ยุโรปมาแล้ว 1 ปีอย่างไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำก็ช่วยให้ธุรกิจยกระดับการขี่ของตัวเองได้เช่นกัน
ก็มีครับผมปีนี้เป็นผมไปเป็นปีแรกนะครับปีเดียไอเดียเคยไปแล้วในปีที่แล้ว ก็ในเรื่องสนามครับไอเดียก็ช่วยบอกในโค้งต่างๆครับว่า โค้งนี้มันอันตรายไหมโค้งนี้มันมีเทคนิคยังไงครับ ก็รายการR3 bLU cRU ครับ เป็นรายการที่พัฒนาเด็กดาวรุ่งได้ดีมากครับเขาสามารถฝึกฝนเราให้ เราได้เก่งมากขึ้นครับ เรียนรู้ได้ถูกวิธีครับ แล้วก็เราได้แข่งกับนักแข่งเก่งๆและมาที่มาจากหลายๆประเทศครับ ซึ่งแต่ละคนก็ หัวของประเทศนั้นครับ ซึ่งเรามาแข่งด้วยกันก็ทำให้เราพัฒนาฝีมือไปด้วยกันได้มากขึ้นครับ ก็ผมก็อยากไปแข่งในรุ่น World Super Sport 300 ครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ เป็น 600 แล้วก็เป็น 1,000 ซีซีครับ
ทั้งหมดเป็นประสบการณ์จริงจากนักบิดที่ผ่านโครงการ Yamaha R3 bLU cRU European Championship กับการเผชิญหน้ากับนักบิดดาวรุ่งระดับท็อปจากทั่วโลกและถือเป็นโอกาสที่ดีของนักบิดดาวรุ่งจากประเทศไทยที่หวังจะตามรอยรุ่นพี่ไปสู่เวทีบิดยุโรปโดยเฉพาะกับการที่ Yamaha Thailand Racing Team เดินหน้าผลักดันโครงการ Yamaha R3 bLU cRU Thailand Cup อย่างต่อเนื่องในซีซั่นต่อๆไป
ฝากน้องๆนะครับที่อยากก้าวมาเป็นนักแข่งมืออาชีพนะครับ ก็ทาง Yamaha ของเรานะครับ มีรายการ Yamaha R3 bLU cRU Thailand นะครับ เพื่อจะปั้นนักแข่งใหม่ๆครับสู่ระดับโลกครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ สนใจอยากเป็นนักแข่งอาชีพนะครับ อยากก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอย่างพี่และไอเดียนะครับ ก็เรามาเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับ กับ Yamaha R3 bLU cRU Thailand ครับ